สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับโทยะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มเกียร์คริสต์มาสซึ่งผมก็ไม่มีเพชรเลยไม่มี ruby เลย ผมก็เลยเติมมันไป700 บาทนะครับ เนื่องจากเดือนนี้ก็ดวงดีหน่อยนะ ผมสุ่มได้ตัวละคร นี่ ก็เลยหวังว่า 8 ดาวหรือ 7 ดาวจะออกนะสุ่มเกียร์เนี่ย ไปทำภารกิจเสร็จมาทำภารกิจเสร็จแล้วก็รับเพชรครับ โอเครับไปครับ โอเค ได้มา 781 เพชร เราสุ่มได้แค่ไม่กี่รอบเอง เราสุ่มได้แค่ 3 รอบเองอะมันจะมาให้ไหม 7 ดาวก็ได้ โอ้โห โอ้โห เกียร์8 ดาว โอ้โห มา ครั้งที่ 1ยังไง โบ๊ะ โบ๊ะกระดิ่งมา โอเค โอเค กระดิ่งมากระดิ่งมาเยอะก็ดีเสื้อ กระดิ่งมา ถือว่าคริสต์มาสมาเยอะอยู่นะ 4 ชิ้นเลยครั้งนี้ ไปครั้งต่อไป โบ๊ะโอ้โหเสื้อ โอ้โห โบ๊ะโอ้โห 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 เกลือ เกลือ โอ้โห มาแค่ชิ้นเดียวอะมาแค่เสื้อ ครั้งสุดท้าย ท้ายพายุยังไง ยังไง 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 โอ้โห เกลือ โอ้โห เกลือจัดเลย โอ้